สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้อยากจะกล่าวในพระวจนะของพระเจ้าใน1ทิโมธีบทที่5ข้อที่8นะครับ ผมให้หัวข้อวันนี้ว่าผู้ที่ไม่เลี้ยงดูจุนเจือญาติของตนนะครับพระคัมภีร์ได้กล่าวใน1971ว่าถ้าผู้ใดไม่เลี้ยงดูวงญาติของตนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนในบ้านเรือนของตนผู้นั้นก็ได้ปฏิเสธพระศาสนาเสียแล้วและชั่วยิ่งกว่าคนที่ไม่เชื่ออีกในฉบับ TNCV บอกว่าถ้าผู้ใดไม่จุนเจือญาติพี่น้องของตนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนในครอบครัวของตนเองผู้นั้นก็ได้ปฏิเสธความเชื่อแล้วและเลวยิ่งกว่าคนที่ไม่เชื่อพระคำของพระเจ้าในตอนนี้ก็ได้พูดถึงเรื่องของคริสตจักรใน เวลานั้นว่า ในคริสตจักรเวลานั้นเนี่ยนะครับบางคนมีความเชื่อในพระเจ้าแต่ว่าไม่ยอมสนใจญาติพี่น้องของตัวเอง อาจจะเป็นเพราะเหตุผลใดเราไม่ทราบนะครับซึ่งตั้งแต่บทที่5ข้อ8ถึง16เนี่ยก็จะพูดหลายครั้งด้วยกันเกี่ยวกับเรื่องของบรรดาการดูแลคนที่เป็นญาติของตัวเองเนี่ยนะครับบางคนก็เป็นหญิงม่าย คำว่าญาติไม่ใช่แค่ภรรยาและลูกเท่านั้นนะครับรวมไปถึงพ่อแม่ของตนเมื่อยังชรารวมไปถึงญาติที่ลำบากยากจนวงเล็บต้องยากจนนะครับเราไม่สามารถไปดูแลญาติที่ร่ำรวยได้เพราะว่าญาติที่ร่ำรวยเขาก็จะมีคนดูแลเขาเองคนในโลกนี้ก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้เหมือนกันครับและบทความของกิลส์นะครับเขาได้เขียนว่านกกระสามันยังเลี้ยงดูพ่อแม่ที่แก่ตัว มันจะช่วยแบกพ่อแม่มันนะครับเวลาที่มันบินไม่ไหวก็จะช่วยกันแบกพ่อแม่กันไปก็ประทับใจมากนะครับนั่นคือนกกระสาในกันเองพระคัมภีร์บอกว่ามันแย่มากถ้าเราไม่เลี้ยงดูวงญาติของเราเพราะว่าแม้แต่สัตว์มันยังดูแล แม้แต่คนที่ไม่เชื่อเขาก็ยังดูแล นั่นคือประการที่1ครับเพราะคนทั่วไปยังเลี้ยงดูวงญาติของตนอันที่2ครับเพราะคริสเตียนเน้นเกี่ยวกับความรัก พระคัมภีร์สอนเกี่ยวกับเรื่องของความรักเยอะแยะเลย และพระคัมภีร์บอกกับเราบอกว่าถ้าไม่มีความรักแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ต่อให้มีความเชื่อมากมายก็จะไร้ประโยชน์ การละเลยไม่เลี้ยงดูคนในครอบครัวมันขัดแย้งกับความเชื่อของคริสเตียน คริสเตียนเน้นเรื่องความรักการเอาใจใส่การรับผิดชอบต่อกันและกัน ใช่ไหมครับ พระวจนะของพระเจ้าพระเจ้าไม่ต้องการให้ เราแค่มีความเชื่อแต่พระองค์ต้องการให้เรามีความเชื่อที่แสดงออกเป็นการกระทำและการกระทำด้วยความรักด้วยนะครับไม่ใช่กระทำแบบฝืนใจนะครับเพราะพระเจ้าทรงรักคนนั้นที่ให้ด้วยใจยินดีพระเจ้าต้องการให้เราเอาใจใส่รับผิดชอบพระบิดาว่าให้กระทำดีโดยเฉพาะยิ่งครอบครัวที่มีความเชื่อในพระเจ้าวงเล็บถึงแม้ว่าญาติของเราจะไม่เชื่อพระเจ้าเราเองก็จะต้องดูแลเขาเมื่อเขาลำบากนะครับผมขอบคุณพระเจ้าที่มีคุณพ่อที่ใส่ใจเรื่องนี้มากนะครับและมาถึงยุคตัวเองเนี่ยเราก็ได้ดูแลในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าเราไม่สามารถดูแลทั้งหมดได้นะญาติใครก็ต้องดูแลกันเองนะลูกใกล้ชิดไว้ก่อนนะครับส่วนคนที่เขาไม่สามารถจะดูแลได้เราก็ดูแลเขาในอันที่3ก็คือว่าเพราะคริสเตียนมีพระวิญญาณ ที่เราเลี้ยงดูจุนเจือพี่น้องของเราก็เพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานในใจเรา ให้เรามีจิตใจปรารถนาทั้งให้ทำตามชอบพระทัยของพระเจ้าดังนั้นเองคริสเตียนเรามีพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ในใจ พระวิญญาณต้องสะกิดใจเราครับให้เราทำสิ่งที่ดีแต่ถ้าเราไม่ยอมทำสิ่งเหล่านั้นเราก็ขัดขวางต่อน้ำพระทัยของพระเจ้า นะครับและสุดท้ายก็คือเพราะเราเข้าใจผลที่เกิดขึ้น จะสังเกตในพระคัมภีร์ตรงนี้ได้บอกว่าคนที่ไม่ยอมเลี้ยงดูวงญาตินะครับก็ ปฏิเสธพระศาสนาหรือปฏิเสธความเชื่อ และพระคัมภีร์ใช้คำว่าเลวยิ่งกว่าผู้ไม่เชื่อเพราะว่าคนไม่เชื่อเขายังดูแลญาติของตัวเองแต่สำหรับคริสเตียนที่ไม่ดูแลญาติพี่น้องของตัวเองเราน่าจะแย่กว่าเขาเหล่านั้น พระเจ้าจึงบอกว่าผลลัพธ์ที่ตามมาเป็นยังไง ในสุภาษิตบท28ข้อ17ก็ได้พูดจุดนี้ไว้เลยนะครับบอกว่าคนที่ปิดตาของเรานะครับจะรับการแช่งสาปอย่างมาก พี่น้องที่มีความยากลำบากญาติพี่น้องที่ลำบากและเราไม่สนใจเขาไม่ช่วยเหลือเขาปิดตาเสียเราก็จะได้รับการสาปแช่งอย่างมากจากพระเจ้าเพราะพระเจ้าไม่ต้องการให้เราเน้นเกี่ยวกับแค่ความเชื่อระหว่างเรากับพระเจ้านะครับแม้ว่าญาติบางคนไม่ค่อยน่าคบเท่าไหร่นะเอารัดเอาเปรียบเราตลอดร่ำรวยก็ดีไปเราก็อย่าไปยุ่งกับอะไรแต่ก็ลำบากยากจน เราก็ช่วยเขาตามอัตภาพที่เรามีเพื่อเห็นแก่พระวจนะของพระเจ้านะครับอธิษฐานด้วยกันครับพระองค์เจ้าข้าโปรดให้พระวจนะของพระเจ้านั้นเป็นจริงกับชีวิตข้าพงหลายเพราะรู้ว่า ในการติดตามพระเยซูคริสต์การเลี้ยงดูจุนเจือญาติพี่น้องของตัวเองไม่ใช่เรื่องที่ง่ายๆเลยเพราะว่าหลายคนก็มีปัญหาหลายเรื่องหลายอย่าง แต่เรารู้ว่าแม้คนในโลกนี้เขาก็ยังเลี้ยงดูวงญาติของตนเมื่อเราสอนเกี่ยวกับเรื่องความรักพระวิญญาณบริสุทธิ์และเรารู้จากผลที่จะเกิดขึ้นเรารู้ว่าพระเจ้าไม่พอพระทัยเรื่องเหล่านี้ขอพระองค์เจ้าโปรดดูแลด้วยที่ข้าพเจ้าจะให้การสนใจให้การเลี้ยงดูญาติพี่น้องของเราตามพระสัญญาของพระเจ้าด้วยจึงอธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเจ้าพรครับ